ກາບສະບາຍດີ ແລະ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆ น้องๆ FC ที่ทางฝั่งไทยและกะต่างประเทศนำเนาะ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆ ของบ่าวหลุย ได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆ ของเมืองลาว เมืองไทย และกะหลายๆ ประเทศอยู่ในอาเซียนเฮานี้ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติหั้นแหละเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวดีๆ ในมื้อนี้เนาะ บ่าวหลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับชาวจีน หรือว่าคนจีน เพิ่นเอิ้นชื่อประเทศไทยว่าแนวใดแด่ทุกคน แล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นยังเอิ้นบรรดาประเทศอยู่ในอาซีตะวันออกเฉียงใต้นำ บ่ว่าจะเป็นลาว เวียดนาม กัมพูเชีย เมียนมา หรือว่าหลายๆ ประเทศอยู่ในอาเซียนอันนี้ว่าเอิ้นชื่อแนวใดแด่เนาะ สำหรับภาษาจีนทุกคน แล้วก็เพิ่นเริ่มเอิ้นชื่อมาแต่สมัยใด แล้วก็แต่ละชื่อหั้นเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดทุกคน บ่าวหลุยก็ยังบ่ฮู้ อันนี้ก็เป็นความรู้อันใหม่ที่บ่าวหลุยอยากจะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะทุกคน โดยเฉพาะแม่นคนจีนที่เพิ่นเอิ้นประเทศไทยว่าเอิ้นชื่อว่าแนวใด แล้วก็ในสมัยแต่กี้ตอนเป็นสยามว่าเพิ่นเอิ้นชื่อแนวใด แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยว่าเพิ่นเอิ้นชื่อแนวใดเนาะทุกคน เฮาจะไปรับฟังประวัติความเป็นมาเนาะว่าจะเป็นจั่งใด สำหรับเรื่องราวดีๆ นี้เนาะ บ่าวหลุยก็ได้นำเอามาจากช่องยูทูบของคนจีนเนาะ ชื่อว่าเจ้าสุนเจียวทุกคน ซึ่งว่าเป็นยูทูบเบอร์ของชาวจีน ที่บ่าวหลุยได้เห็นเพิ่นนำเสนอเรื่องราวดีๆ ของประเทศจีน และก็หลายๆ ประเทศอยู่ในอาเซียน โดยเฉพาะก็แม่นประเทศไทยทุกคน ก่อนอื่นบ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจ และก็ต้องขออนุญาตอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ที่นำเอาเรื่องราวของเจ้าสุนเจียวมานำเสนอ มาแชร์แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในวิดีโอนี้เนาะ เอาทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา เฮาไปเบิ่งไปชมไปรับฟังพร้อมๆ กันเนาะว่าเรื่องราวนี้จะเป็นจั่งใด แล้วเฮาจะมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะทุกคน
ทำไมคนจีนต้องเรียกประเทศไทยว่าไท่กั๋ว แล้วก็เขาเริ่มเรียกคำว่าไท่กั๋วเมื่อไหร่นะคะ วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟัง
<laughs> ไปฟังกันเด้อพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
ชื่อ สบายดี เจ้าชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีนค่ะ ช่องของเจียวเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟัง เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียว วิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ ทีนี้นะคะ คำถามนี้ก็คือมาจาก FC นะคะ คือเขาสงสัยว่าทำไมคนจีนต้องเรียกภาษาจีนก็คือไท่กั๋ว ไท่กั๋วนะคะ ซึ่งเขาไปถามคนที่เป็นเชื้อสายจีนที่อยู่ประเทศไทย เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เลยลองให้เจียวหาข้อมูลดูว่าพอมีหรือเปล่านะคะ แต่ทีเนี้ยเจียวต้องบอกก่อนเลยนะคะ คือข้อมูลที่เจียวหามาพูดในคลิปของวันนี้นะคะ คือที่ทางจีนนะคะ ทางประเทศจีนบันทึก แล้วก็ข้อมูลที่มีในอินเทอร์เน็ตต่างๆ นะคะ แต่ส่วนทางไทยนะคะ คือเขาบันทึกยังไง ประวัติศาสตร์คือบันทึกยังไง เจียวไม่รู้นะคะ อันนี้ก็คือเจียวพูดถึงแค่ฝั่งจีน เขาพูดอย่างนี้เฉยๆ นะคะ เริ่มแรกนะคะ เจียวจะอธิบายให้ฟังนิดนึงก่อนว่า คนจีนนะคะประเทศจีนเมื่อก่อนเรียกประเทศที่อยู่แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะตรงไหนอะคือประเทศต่างๆเนี่ยไม่ใช่เรียกเหมือนทุกวันนี้ว่า สิงคโปร์สิงคโปร์หรือว่าเรียกไทกัวเรียกลาวเมียนเตียไม่ใช่นะคะคือในเมื่อก่อนโบราณนะคะเขาจะมีชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับประเทศที่อยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเช่นประเทศกัมพูชาเฉียนผู่จ้ายที่ทุกวันนี้เราเรียกเป็นภาษาจีนอย่างนี้นะคะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเกาเหมียนนะคะก็คือเป็นเขมรนะคะ แล้วก็ประเทศพม่านะคะภาษาจีนกลางทุกวันนี้เราเรียกว่าเมียนเตี้ยนนะคะแต่เมื่อก่อนเขาเรียกแถวบริเวณนั้นเรียกว่าซ่านกัวนะคะอย่างประเทศฟิลิปปินส์นะคะทุกวันนี้เราเรียกว่าเฟลิปปินส์แต่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าหลี่ซ่งประเทศอินโดนีเซียทุกวันนี้เราเรียกว่ายิ่งหนีหรือว่าอินโดนีเซียก็คือแปลจาก คำออกเสียงนะคะแต่เมื่อก่อนเรียกว่าเจ้าวานะคะซึ่งเหมือนกันประเทศไทยทุกวันนี้เราเรียกว่าไท่กั๋วแต่เมื่อก่อนคนจีนไม่ได้เรียกว่าไท่กั๋วนะคะคนจีนเรียกว่าเซียนหลัวถ้าจะแปลตรงก็คือสยามนะคะทีนี้เราพอเข้าใจแล้วว่าอ๋อเมื่อก่อนเป็นชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งแล้วเราค่อยมาเข้าเรื่องที่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นไท่กั๋วนะคะ ที่จริงคำว่าเซียนหลัวนะคะคือตั้งแต่ช่วงราชวงศ์หยวนของประเทศจีนนะคะคำนี้ก็เริ่มใช้กันแล้วนะคะในปีคศประมาณ1296นะคะจะมีทูตของราชวงศ์หยวน คนหนึ่งนะคะเขาไปก็คือดูงานไปเหมือนเป็นประชาสัมพันธ์ทาง บริเวณกัมพูชาของทุกวันนี้นะคะแล้วเขาก็เขียนหนังสือก็คือไปตลอดทางเขาก็เห็นวิวเห็นนั่นเห็นนี่เห็นวัฒนธรรมนะคะเขาก็เขียนหนังสือเล่มนึงขึ้นมาชื่อจึงล่าฟงถูจี้นะคะฟงถูก็คือเหมือนพวกวัฒนธรรมประเพณีนะคะจี้ก็คือเหมือนการบันทึกอย่างเนี้ยแล้วก็ในหนังสือเล่มนั้นนะคะก็มีพูดถึงแถวบริเวณประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะคะครั้งแรกเลยนะคะเขาเรียกว่าเซียนหลัวแต่ ตอนนั้นที่เขาหมายถึงเซียนหลัวคือไม่ใช่ประเทศเดียวนะคะคือหมายถึงบริเวณหนึ่งซึ่งบริเวณนั้นก็คือมีสองประเทศเล็กๆมาก่อนนะคะหนึ่งก็คือเป็นอาณาจักรละโวนะคะที่มีเมืองหลวงเป็น จังหวัดลพบุรีของปัจจุบันนี้นะคะแถวบริเวณนี้แล้วอีกประเทศหนึ่งก็คือตอนนั้นเขาเรียกว่าประเทศนะคะก็คืออาณาจักรอยุธยานะคะอยุธยาเมื่อก่อนคือเขาเรียกภาษาจีนเรียกว่าเซียนกัวนะคะแล้วก็อาณาจักรละวกนะคะประเทศจีนเขาเรียกว่าหลัวหูกัวนะคะเขาก็เอาแถวบริเวณเนี้ยก็คือสองประเทศเนี้ยเขาก็เรียกว่าเซียนหลัว แต่สุดท้ายก็คืออาณาจักร LAOS ก็คือโดนอยุธยาก็คือเอาเป็นก้อนเดียวกันใช่ไหมก็คือกินไปสุดท้ายนะคะในช่วงราชวงศ์หมิงคนที่ก่อตั้งราชวงศ์หมิงชื่อจูหยวนจางนะคะก็คือเป็นฮ่องเต้คนแรกของราชวงศ์หมิงเขาก็เลยเรียกบริเวณประเทศไทยว่าเซียนหลัวเป็นทางการเลยนะคะก็คือเข้าใจไหมคะคือราชวงศ์หยวนเขาก็เรียกอย่างนี้แล้วแต่ เรียกแบบทั่วประเทศให้ทางการจริงๆว่าแถวบริเวณนั้นเราเรียกว่าเซียนโหลนะคะสยามนะคะ คือในช่วงราชวงศ์หมิงนะคะแล้วในช่วงราชวงศ์หมิงก็คือแถวบริเวณสยามก็คือเซียนหลวนะคะเขาก็มีเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโอเคกับราชวงศ์หมิงนะคะก็คือมีไปไปมามาค้าขายบ้างส่งนั่นส่งนี่บ้างนะคะแต่ทีนี้คำว่าเซียนหลัวที่ประเทศจีนเรียกประเทศไทยในเมื่อก่อนนะคะคือ มีแต่คนจีนนะคะที่พูดภาษาจีนเขาเรียกอย่างนี้กันนะคะส่วนข้างนอกต่างประเทศเนี่ยคือเขาก็เรียกสยามนะคะคือแปลตรงๆมาเลยนะคะแต่พอมาถึงปีคศ1939นะคะคือประเทศไทยเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหมคะคือจากสยามเนี่ยเปลี่ยนเป็น ประเทศไทย แล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะคะคนจีนก็เหมือนกันคือเริ่มจากว่าเรียกว่าเซียนหลัวกัวเซียนหลัวกัวประเทศเซียนหลัวนะคะคือเริ่มทยอยมีคนบอกว่าเปลี่ยนแล้วนะคะประเทศไทยนะคะก็เลย คนก็เลยเริ่มคุ้นเคยกับคำว่าไท่กัวนะคะประเทศไทยแล้วFC อาจจะงงนะคะว่าทำไมต้องเป็นไท่ กัวนะคะเพราะว่าเวลาเราแปลในภาษาจีนนะคะคือคนจีนมักจะชอบใช้คำที่แบบเสียงคล้ายๆกับภาษาของประเทศนั้นนะคะมาแปลนะคะเช่นอย่างประเทศอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า英国กัวก็คือประเทศนะคะแปลตรงๆก็คือประเทศอเมริกานะคะเราเรียกว่า美国 นะคะเพราะฉะนั้น ประเทศไทยเขาก็ใช้คำว่าไทยนะคะไทยกัว นอกจากนี้ก็คือถ้าเป็นประเทศที่ชื่อยาวๆก็คือเรียกชื่อเต็มๆไปเลยนะคะแต่ทีนี้คนที่รู้ภาษาจีนกลางนะคะก็จะพอรู้ว่าเอ๊ะภาษาจีนคือคำคำหนึ่งนะคะ อ่านได้หลายเสียงแล้วบางทีเสียงเดียวกันอาจจะมีตัวหนังสือไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะพยายามเลือกตัวหนังสือที่ออกเสียงนี้ที่มีความหมายดีๆนะคะอย่างเช่นคำว่าไท่กัวคำว่าไท่ที่จริง ถ้าจะอ่านว่าไท่เนี่ยมีหลายคำมากนะคะที่อ่านว่าไท่ได้นะคะแต่ทำไมต้องเลือกคำนี้คือคำนี้มีความหมายที่ว่าสงบปลอดภัยนะคะก็อาจจะเกี่ยวกับที่ประเทศไทยก็คือคนนับถือศาสนาเยอะนะคะแล้วก็ดูแล้วแบบสงบสงบตอนนั้นทำไมเขาต้องตั้งเป็นคำนี้ก็คือเจียวก็คิดว่าอาจจะเกี่ยวกับความหมายของตัวหนังสือด้วยนะคะอาจจะมี FC สงสัยนะคะแล้วเมื่อก่อนทำไมเขาต้องชื่อเซียนโหลนะคะเซียนหมายความว่าอะไรโหลหมายความว่าอะไรนะคะที่จริงสองคำเนี่ย คนอธิบายเป็นหลายแบบนะคะ แต่เจียวเห็นที่เขาอธิบายแบบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่าเซียนนะคะ ในภาษาจีนเรียกว่าพระอาทิตย์ขึ้น ก็คือแสงอาทิตย์เยอะนะคะ ที่ตั้งของประเทศไทยคือเป็นที่ที่แบบอากาศร้อนใช่ไหมคะ คือแสงจ้าแสงแรงนะคะ ก็เลยใช้คำว่าเซียน แล้วก็คำว่าหลอคืออะไร หลอถ้าเราแปลตรงๆก็คือเหมือนแบบรวมสิ่งต่างๆ หรือว่าการเรียงลำดับบางอย่างนะคะ แต่เราสามารถเข้าใจได้อย่างนี้ก็คือประเทศไทยที่ร้อนที่ชื้นใช่ไหมคะ เวลาปลูกอะไรอะไรก็ขึ้นง่าย เพราะฉะนั้นดินของเราคือรวมทุกอย่างไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเซียนหลัวก็คืออาจจะเกี่ยวกับอย่างนี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วถ้าถามก็คือเซียนหลัวคำที่แบบผสมกันแล้วนะคะ มีคำแปลไหม ไม่มีค่ะ ก็คือเป็นชื่อเก่าของประเทศไทยไปเลย ภาษาจีนก็เป็นอย่างเนี้ย แต่ละคำอาจจะมีความหมาย แต่พอเราผสมปุ๊บอาจจะเป็นแค่ชื่อ หรือว่าเป็นอะไรบางอย่างนะคะ สรุปก็คือคนจีนเริ่มเรียกคำว่าไท่กั๋วก็คือเริ่มพร้อมๆกันจากประเทศไทยเปลี่ยนชื่อจากสยามเป็นประเทศไทยนะคะ อันนี้เราก็ฟังเป็นความรู้ ฟังเป็นแบบสนุกสนุกนะคะ แต่ทีนี้เจียวก็อยากรู้เหมือนกันว่าประเทศไทยเคยแบบแตกแยกแล้วก็รวมไปกี่ครั้งหรือว่าอะไร ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนี่เจียวไม่รู้เลยนะคะ ถ้า FC ใครรู้นะคะ คอมเมนต์บอกได้ด้วยนะคะ
ເອົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງຊາວຈີນທີ່ເພິ່ນໄດ້ເອີ້ນປະເທດໄທໃນສະໄໝແຕ່ກີ້ ແລະກະໃນປັດຈຸບັນນີ້ວ່າມີຄວາມແຕກຕ່າງກັນແນວໃດທຸกຄົນ ແລະກະຫຼາຍໆປະເທດຢູ່ໃນອາຊຽນເຮົານີ້ ໂດຍສະເພາະກໍແມ່ນປະເທດມຽນມາ, ກຳປູເຈຍ, ຟີລິບປິນ ອີ່ຫຍັງຢູ່ໃນອາຊຽນເຮົານີ້ເນາະ ທີ່ວ່າຄົນຈີນເພິ່ນໄດ້ເອີ້ນມາແຕ່ສະໄໝກ່ອນ ຄືດັ່ງປັດຈຸບັນເພິ່ນເອີ້ນປະເທດໄທວ່າໄท่กั๋วທຸກຄົນ. <laughs> ຖ້າວ່າລຸຍອອກສຽງບໍ່ຖືກກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເນາະ. ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຍັງໄດ້ເວົ້າເຖິງປະຫວັດຄວາມເປັນມາຫຼາຍໆຢ່າງ ກ່ຽວກັບການເອີ້ນຊື່ບັນດາປະເທດຢູ່ໃນອາຊີຕາເວັນອອກສຽງໃຕ້ເນາະ ລວມທັງລາວເຮົາພ້ອມທຸกຄົນ. ອັນນີ້ມັນກະເປັນຄວາມຮູ້ອັນໃໝ່. ສຳລັບບ່າວລຸຍເອງກໍຄິດວ່າຍັງມີພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆຄົນທີ່ຍັງບໍ່ຮູ້ກ່ຽວກັບເລື່ອງລາວນີ້ທຸກຄົນ. ດັ່ງທີ່ເພິ່ນໄດ້ນຳສະເໜີໄປເນາະ ຄົນຈີນບາງຄົນກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນທຸກຄົນ. ແລະນີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກຂອງບ່າວລຸຍ ແລ້ວກໍໜ້າຈະແມ່ນຄັ້ງແລກຂອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆຄົນທີ່ຍັງບໍ່ຮູ້ກ່ຽວກັບຄົນຈີນທີ່ເພິ່ນເອີ້ນຊື່ປະເທດໄທວ່າໄท่กั๋วເນາະ ທີ່ວ່າຊື່ນີ້ເພິ່ນກະເອີ້ນພ້ອມກັບສະຫຍາມປ່ຽນມາເປັນປະເທດໄທນັ້ນເອງ ດັ່ງທີ່ເພິ່ນໄດ້ນຳສະເໜີໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຖ້າຫາກພີ່ນ້ອງຫາກມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດ ຫຼືວ່າມີຄວາມຮູ້ອັນໃດທີ່ແຕກຕ່າງຈາກເຈົ້າສຸນຈຽວທີ່ເພິ່ນໄດ້ນຳສະເໜີໄປ ແລ້ວກະສິ່ງທີ່ບ່າວລຸຍເວົ້າໄປ ກໍຄອມເມັນບອກບ່າວລຸຍເພີ່ມເຕີມແດ່ເດີ ເພື່ອຈະເປັນຄວາມຮູ້ອັນໃໝ່ໃຫ້ແກ່ໂຕບ່າວລຸຍເອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍກະຈະຂໍອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ຖ້າຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປເນາະ ບ່າວລຸຍມີເລື່ອງລາວດີໆຂອງເມືອງໄທ ເມືອງລາວ ແລະກະຫຼາຍໆປະເທດຢູ່ໃນອາຊຽນເຮົານີ້ ກະຈະຄອຍນຳເອົາມາສະເໜີໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໃນຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວລຸຍກະຈະຂໍອຳລາພາຈາກພຽງເທົ່ານີ້ເລີຍ. ສຸດທ້າຍນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.